สวัสดีครับ ฤดูกาลแห่งการเดินทางได้มาถึงอีกแล้ว วันนี้ผมกับพี่อาร์มนะครับ มีรถกระบะและรถเก๋งน่าใช้ จะมาแนะนำและมาให้ราคาพิเศษกับลูกค้าที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับ
สำหรับลูกค้านะคะที่จะเดินทางกลับภาคอีสานนะครับผมก็มีรถ Isuzu D-Max ตัว X Series Gear Auto คันนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ กลับไปขนข้าวขนของกลับมาทำงานต่อในเดือนถัดไป กับโปรช่วยผ่อนดีๆ เด็ด ๆ เลยนะครับ ผ่อน 6,000 6 เดือนนะครับ
สำหรับผมนะครับ Nissan Almera e-Sport Tech คันนี้นะครับ ใครนะครับที่เป็นคนกรุงเทพคนในเมืองนะ หารถใช้งานที่ประหยัดน้ำมันนะครับ จะเอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือจะเอาไปขับไปเที่ยวนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้เที่ยวอีสานนะครับ คันนี้เลยนะครับ Nissan Almera e-Sport Tech นะครับ คันนี้หน้าร้านเนี่ยผมตั้งไว้ 379,000 นะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ เลขไมล์70,000 โล มือเดียวป้ายแดง คันนี้ใครสนใจวันนี้ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ ผมเอาในราคา 329,000 บาท ใครสนใจรีบเลยนะครับ ราคานี้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้น หากใครสนใจกระบะ D-Max และรถเก๋งนิสสันคันนี้นะครับ ติดต่อรถกระบะ D-Max นะครับ กับเซลอาร์มได้ที่เบอร์
0953484475 ครับ
และติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0927963218 นะครับ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ และช่องทางการติดต่อนะครับ YouTube TikTok Facebook นะครับ และ Line @ps อ่างศิลา วันนี้ผมและพี่อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I really don't want you to ever leave. Your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you